ไข้เลือดออก ภัยร้ายจากยุงลาย อาการของผู้ป่วยไข้เลือดออก ระยะแรกมักมีไข้สูง อาจปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มีผื่น เบื่ออาหาร และมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ระยะวิกฤตจะมีอาการเพลียและซึม ปัสสาวะออกน้อย ปวดท้อง เลือดกำเดาไหล อาเจียนเป็นเลือด อุจจาระเป็นสีดำ ในระยะนี้ไข้จะลดลง มือเท้าเย็น ความดันโลหิตต่ำ และอาจทำให้ช็อกจนเสียชีวิตได้ ระยะฟื้นตัว ปัสสาวะจะออกมากขึ้น มีความอยากกินอาหารมากขึ้น ปวดท้องหรือท้องอืดลดลง ที่สำคัญควรพาผู้ป่วยมาพบแพทย์ โดยเฉพาะผู้ที่อ้วน มีโรคประจำตัว เด็กเล็ก และผู้สูงอายุ เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้อง ห้ามซื้อยากินเอง โดยเฉพาะยาแก้ปวด เช่น แอสไพริน ไอบูโปรเฟน ไดโคลฟีแนค ไข้เลือดออกอันตรายอาจถึงตาย มียุงลายเป็นพาหะนำโรค ป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงลายกัดด้วยการสวมเสื้อผ้าที่มิดชิด ใช้ตารางสีไล่ยุง ใช้อุปกรณ์ไล่ยุง เช่น ยาทา สเปรย์ สติกเกอร์กันยุง เครื่องไล่ยุง ไม้ตียุง ป้องกันไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย โดยยึดหลัก 3 เก็บ ป้องกัน 3 โรค โรคไข้เลือดออก โรคชิคุนกุนยา และโรคติดเชื้อไวรัสซิกา เก็บบ้านให้ปลอดโปร่งไม่ให้ยุงเกาะพัก เก็บขยะ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เก็บน้ำ ปิดฝาให้มิดชิด ไม่ให้ยุงวางไข่ หากปิดไม่ได้ ให้ใช้ขัดล้างภาชนะและเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ผู้ที่สนใจปรึกษาและรักษาอาการเจ็บป่วย ติดต่อได้ที่ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โทรศัพท์ 02 502 2345 ข้อมูลโดย สาขาวิชาเวชศาสตร์ครอบครัว ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ